วันนี้ วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้ วันนี้วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคม สี่ทุ่มสี่สิบ เป็นวันที่ผม ทำคลิปแล้วจะเอาไว้บอกกับตัวเอง ในอนาคต แล้วผมก็จะบอก กับ ตัวเอง ในอดีต ว่าวันนี้ผมทำสำเร็จละ แน่นอนว่า มันไม่ใช่อะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกคนซึ่งผมจะไม่เปรียบเทียบเพราะผมจะรู้สึกว่า ผมเปรียบเทียบกับตัวผมเอง เมื่ออดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็จากปัจจุบันไปถึงอนาคต ผมจะบอกตัวเองว่า นายแน่มาก ที่ พาตัวเองมาสู่จุดที่ ทำสำเร็จ ความสำเร็จเนี้ย ผมต้องขอบคุณ ตัวเองเป็นอย่างมาก ที่ อยู่ร่วม ทุกๆเหตุการณ์ทุกๆ เรื่องราว ที่ต่อสู้ด้วยกันมา แล้วก็จะบอกกับ คนที่ คาดหวัง หรือ คอยสนับสนุนผม ว่า ผมได้ ใช้ อดีตของผม จนมาเป็นปัจจุบันทุกวันนี้ และก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ สิ้นสุด แต่สำหรับผมแล้วมันสุดสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว ผมแค่ ทำซ้ำ ที่ผม ทำมานี่แหละ จนมาถึงปัจจุบัน ขอบคุณนะตัวเรา ขอบคุณอดีตของเรา ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ที่ มีปฏิสัมพันธ์กับตัวเรา ให้ผมได้ มาถึงจุดนี้ คอรสอ นี่ นี่นี่ นี่ ชีวิตสดจริงนะเพื่อนๆ เจริญความรู้สึก มันมา เดี๋ยวมันจะมา มันมานานแล้วด้วย เราเจอกันครับ ที่ใต้คอมเมนต์ จะไปประตูนู้นออกนู้นดีกว่า <laughs>